แซ่บๆนำบ่าวแม็กโลดบาดนี้พี่น้องเอ้ย อุ้ยนี่ล่ะ มันจัง คิดอยากพี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บคือเก่าพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องวังปายสู่คู่สู่คนครับผม มามาพี่น้องโอ้ยบ่ได้พ้อกันดนขนาดพี่น้องเอ้ยคิดฮอดครับผม เป็นไข้เป็นหนาวพี่น้องเอ้ยบ่สำบายครับผม <laughs> บ่ได้พ้อกันสี่ห้ามื้อ มื้อนี้ได้ของมาฝากมาต้อนพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ย เมนูอัน หลังเซาไข่พี่น้อง อยากสดฮ้อนๆแล้วก็เผ็ดๆนะพี่น้อง ต้มปลาร้าพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ข้าวปุ้นเฮาซาวพุ่นน่ะอุ้ย มามาแซ่บๆนำบ่าวแม็กครับผม โอ้ยมามาขอคนก่อนเด้อ อืมเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องพุ่นน่ะ ปลาดุกตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องอยู่ฟังพี่ พุ่นน่ะอืม เป็นไข้เป็นหนาวพี่น้องมันเป็น อากาศมันหนาวกว่าลีครับผมติดลบขนาดเลย อืม พริกใส่ก่อนพี่น้อง มัน ยังบ่ถึง ตัว แซ่บๆนำบ่าวแม็กโลดบาดนี้พี่น้องเอ้ย อุ้ยนี่ล่ะ มันจัง คิดอยากพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ มาเด้อครับผมทั้งไกลทั้งไกลแซ่บๆนำบ่าวแม็กพี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะอุ้ย ครับผม อืม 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 แซ่บคือเก่าพี่น้อง ปลาปลาดุกเนี่ยเนื้อปลาดุกพี่น้อง อืม สุดยอดเลย อืม นัวน้ำปลาแดกขนาดครับ เด็ดๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ ระวังเด้อ ตา อืม เราถึงน้อยตาพี่น้อง กระเด็นกระดอน ฮ้อนๆเลยครับ อืม ปลาดุกตัวใหญ่ครับเหรอ ต้มใส่กับน้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง คือจั่งเราสิต้มป่นนี่ล่ะ อืม สดเอาโลดพี่น้อง มันยังคัก โอ้ยพี่น้อง ของแท้ครับ จนสิอิ่มแล้ว สุดยอดเลยดิ อืม สุดยอด อืม ผักลวกพี่น้อง แครอท อืม ปลาพริก เผ็ดนะครับ เนื้อขาวจนพูนครับ อืม อืม สุดยอดพี่น้อง เผ็ด อืม โอ้ย สุดยอดเลยครับผม โอ้บ่ได้พ้อกันวนพี่น้องเอ้ย หายได้ไข้พี่น้อง ค่อยสิเซา หาหกมื้อครับผม คิดฮอดพี่น้องขนาดเลย บ่ได้มากินนำพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวแม็กก็ขอลากันไปก่อนพี่น้อง คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ อิ่มขนาด